สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่าน วันนี้ จะเป็นการประลองเพื่อความยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งทศวรรษนี้ และสิ่งสำคัญ เพื่อศักดิ์ศรีของชาวจีน และอีกอย่างหนึ่ง คนที่คือแชมป์โลกในขณะนี้นั่นคือจากประเทศสหรัฐอเมริกาเขาคือแรมโบ้ที่มีความยิ่งใหญ่แชมป์มวยปล้ำ เคยชกไทยไฟมาแล้ว สถิติก็เสมอหนึ่งครั้งนอกนั้นแพ้นอกรวด เออ อืม <laughs> และบัดนี้คู่ต่อกลอนของเขาคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ของชาวจีน หัวเหลียนเจีย
โอ้เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ศักดิ์ศรีของชาวจีนกลับคืนมานะหัวเหลียนเจีย เอาละ อ่านดูให้เรียบร้อย ถ้าแพ้ไม่มีประกันธกสตายฟรีนะ
ไม่เป็นไรฉันขอเพียงแค่อิสระของชาวจีนกลับขึ้นมา ก็เท่านั้นแล้วบอกเขาด้วยว่าวันนี้ฉันต้องชนะแน่ เข้าใจไหม
เขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องชนะแกฝีมือแกสู้เขาไม่ได้หรอก โอ้ดูถูกเหรอโอ้ดูถูกคิงคองอย่างฉันเหรอเอ้ยเอาละจะได้ชมณบัดนี้ เออ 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 เออเข้ามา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  ไม่ต้องมาหามไม่ต้องมาหามเออ
อืม
โอ้ อ๋อ มึง บีบคอมึง โอ้โหเนี่ยมันบีบกระดูกกูอีกโอ้ หลบก็ไม่บอก มึงมึง วันนี้มึงต้องเลย อะไรมาสะกิดคอกูเนี่ย โอ้ แขนกูโอ้ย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  โอ้ มึงเสร็จกู มึงก็จะทุ่มให้มึง มึงต้อง ได้ตุ้มเปะนะโมก
เฮ้ย เรียบร้อยแล้วไหมโอ้ยเรียนจีเรียบร้อยแล้ว
โอ้ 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 โอ้โห ปรบมือให้มันเหรอชอบใจอย่างนั้นเหรอ
นายแพ้ฉันแล้ว
กูไม่ยอมแพ้มึงจะไปไหนเฮ้อมึงมันนี่ก่อน โอ้ยโอ้ มึง โอ้เกือบแล้วกูโอ้ โอ้ อืม สวัสดีครับ เขาคือผู้ชนะ